สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะคะ ประจำวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ ก็เดินทางมาถึงวันศุกร์แล้วนะคะสำหรับภาวะตลาดในวันนี้นะคะ เราก็คิดว่า ไปต่อได้ก็จริงนะคะ ภาพรวมเนี่ยถึงจะพอไปได้ แต่ก็น่าจะไปได้อีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ทะลุแนวต้านเดิมบริเวณ 1,518 จุดขึ้นมานะคะ แต่ว่าตอนปิดเนี่ยอ่อนตัวลงพร้อมๆกับ Modify Stochastic ตามกราฟ 60 นาทีเนี่ยเริ่มมีแนวโน้มในเชิงลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังแนะนำว่ายิ่งขึ้นก็ยิ่งขายนะคะ ขายช่วงดีดตัวแนวต้านก็อยู่ในช่วง 1525 ถึง 1530 จุด แล้วก็พอปรับฐานลงมาก็รอรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเมินแนวรับที่ 1510 แล้วก็ 1,500 จุดตามลำดับ Stock View ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว GENCO นะคะ ตัวนี้ผ่านการสร้างฐานบริเวณ 3.20 บาทนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาจนล่าสุดเนี่ยปิดเหนือ EMA 25 วันได้ทำให้ภาพการฟื้นตัวเนี่ยชัดเจนขึ้นนะคะ ก็มีโอกาส rebound ต่อไปอย่างแนวต้านก็คือ 3.64 บาทและ 3.80 บาทตามลำดับนะคะ รับอยู่ที่ 3.40 บาท cut loss ที่ 3.34 บาท ถัดมาเป็น PDG นะคะ PDG นี่ตัว Modified Stochastic วกตัวขึ้นจากเขต Oversold กลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยปิดบน EMA 10 วันได้นะคะ ระยะสั้นก็กลับมาดูดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวโน้มก็วิ่งขึ้นหาแนวต้านประมาณ 4.86 บาทถึง 4.94 บาทนะคะ รับที่ 4.64 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 4.58 บาท ตัวสุดท้ายเป็น BEAUTY นะคะ BEAUTY เนี่ยถึงแม้ว่าราคาจะยังอยู่ในช่วงสร้างฐานนะคะ แต่เริ่มยก High แล้วก็ Low ของวันขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่เครื่องมือนะคะ ตอนนี้ทยอยกันกลับมาส่งสัญญาณซื้อ ราคามีแนวโน้ม rebound นะคะลุ้นต่อไปได้ รับอยู่ที่ 3.96 บาทนะคะ ต้าน 4 บาท 10 สตางค์ก่อนนะคะ แล้วก็ถัดไป 4.20 บาท cut loss ที่ 3.90 บาทค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ